เมื่อสักครู่นี้คุณลูกปัดบอกไปนะคะบอกว่าใครที่สนใจเรื่องราวของอสังหาริมทรัพย์วันนี้ต้องมาติดตามค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการลงทุนในคอนโดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าถือว่าหลาย ๆ คนนะคะบอกว่าเวลาที่จะไปลงทุนในกองทุนตลาดหุ้นอะไรต่างๆเนี่ยนะคะบางทีรู้สึกว่าจะต้องลุ้น ๆ อยู่ด้วยเนี่ยนะคะแล้วก็อยากที่จะก้าวเข้าไปเป็นเจ้าของสินทรัพย์นั้น ๆ นะคะ ทีนี้เนี่ยเวลาพูดถึงการลงทุนใน Condominium เนี่ยเราก็ต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนค่ะว่าเราจะมีเงินเหลือพอไหมหรือว่าความสามารถอย่างไรกันบ้างนะคะ อย่างแรกที่ต้องพิจารณานะคะ เรามาดูจากกราฟิกกันเลยค่ะ ก็คือวิธีการคำนวณนะคะ ก่อนการลงทุนว่าเงินที่เราจะเพียงพอนั้นเป็นอย่างไรค่ะ ก็คือความสามารถในการผ่อนรายเดือนจะมาจากรายได้ต่อเดือนนะคะ ลบกับค่าใช้จ่ายประจำค่ะ พอลบกันแล้ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือของเงินทั้งหมดนั้นนะคะ ก็คือความสามารถในการผ่อนชำระ แต่อย่าลืมนะคะว่าเราจะต้องมีการบวกค่าใช้จ่ายอื่น ๆ ที่จะตามมาจากการลงทุนใน Condominium ด้วยค่ะ อาพอทราบวิธีการลงทุนแบบนี้ปุ๊บแล้วนะคะ ก็ต้องกลับมาพิจารณาตัวเองกันต่อค่ะว่าเราเป็นนักลงทุนแบบไหนนะคะ เพราะว่าแบ่งออกเป็น สอง แบบด้วยกันค่ะ อย่างแรกนะคะเราก็จะเรียกว่าเป็นประเภทเกี่ยวกับ speculator หรือว่านักเก็งกำไรค่ะ นักเก็งกำไรนะคะก็จะต้องการ capital gain ค่ะ หรือว่าต้องการที่จะได้รับผลตอบแทนจากราคาสินทรัพย์ที่เพิ่มมากขึ้น เช่นซื้อมาร้อยร้อยบาทก็จะต้องได้รับผลตอบแทนที่สูงขึ้นกว่าราคาที่ซื้อมานะคะ เป้าหมายก็จะไปอยู่ที่สินค้าทำเลแล้วก็คู่แข่งค่ะ ส่วนนักลงทุนที่เรียกว่า investor นั้นคือนักลงทุนจริงๆนะคะและต้องการที่จะเป็นเจ้าของสินทรัพย์นั้น ผลตอบแทนที่ได้ก็คือค่าเช่าค่ะที่ต้องการ เป้าหมายก็คือจะต้องไปดูแล้วล่ะว่าลูกค้านั้นเป็นกลุ่มไหน ซึ่งส่วนใหญ่แล้วลูกค้าก็จะมีทั้งในแล้วก็ต่างประเทศค่ะ พอฟังแบบนี้ปุ๊บแล้วเนี่ยนะคะ หลายคนก็เริ่มบอกว่าอ้าวแล้วทีนี้เนี่ยพอรู้แล้วว่าเราเป็นแบบไหน แต่ว่าพื้นฐานหลักๆ แล้วก่อนที่จะลงทุนใน Condominium นั้นจะต้องคำนึงด้วยกันนะคะ สาม ปัจจัยหลักๆ เลยค่ะ ก็คือเรื่องของ location location ก็คือที่ตั้งนะคะ ต้องไม่ไกลจากถนนใหญ่การเดินทางสะดวกสบายค่ะ อย่างที่ สอง ก็คือ unit size ขนาดนั้นจะต้องมีความเหมาะสมนะคะ และสุดท้ายเลยก็คือ products ค่ะ ตัวห้องที่เราไปพักเนี่ยไม่ใช่ดูแค่ว่าห้องสะดวกสบาย มีการตกแต่งเฟอร์นิเจอร์อย่างสมบูรณ์พร้อม แต่ต้องดูสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆด้วยนะคะ เช่นที่จอดรถนะคะว่าเพียงพอต่อสมาชิกในครอบครัวของเราหรือไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมหรือเปล่านะคะ หรือว่าผู้บริการฟิตเนสต่างๆด้วยค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ โดยรวมแล้วเนี่ยการคำนึงถึงแต่ละพื้นที่ก็แตกต่างกันไปตามทำเลต่างๆด้วยค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเรามีกูรูในด้านของการลงทุนใน Condominium นำเคล็ดลับเทคนิคการลงทุนมาฝากกันด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นโดยตัวโครงการเองเนี่ยนะครับอันแรกเลยคือ location ต้องได้นะครับจะต้องไม่ไม่ไกลจากถนนใหญ่จนเกินไป จะต้องไม่เดินไกลจากสถานีรถไฟฟ้าจนเกินไป ออ อยู่ในสภาพแวดล้อมซึ่งดูแล้ว ต้องดีพอสมควร นะครับ Unit size ต้องได้ขนาดที่เหมาะสม จะเป็นหนึ่งห้องนอนเป็นสองห้องนอน นะครับก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าหลักๆ นอกจาก location แล้วเนี่ยก็ต้องมานั่งดูเรื่องของ Product ในโครงการ Product ไม่ได้หมายความว่าเป็นอพาร์ตเมนต์หนึ่งห้องนอนหรือเป็นคอนโดหนึ่งห้องนอนหรือสองห้องนอน แต่คำถามก็คือว่า โครงการนั้นมี Facility เหมาะกับการใช้ในชีวิตประจำวันในการพักอาศัยหรือไม่ นะครับ มีที่จอดรถเพียงพอหรือเปล่า นะครับเรื่องของลิฟต์เรื่องของ ระบบรักษาความปลอดภัยในปัจจุบันก็เป็นเรื่องที่มีผลกระทบค่อนข้างเยอะพอสมควร มีสวนสาธารณะไหมมีฟิตเนสไหม ขนาดของ Facility เมื่อเทียบกับจำนวน ของคนที่คาดว่าจะเป็นผู้พักอาศัยในโครงการ จะมากหรือน้อย นะครับก็เป็นเรื่องซึ่งต้องเป็นปัจจัยในการพิจารณา
อย่างที่คุณพนมได้บอกไว้นะคะว่านอกจากจะดูว่าปัจจัยที่เราควรคำนึงในการลงทุนคืออะไรแล้วก็ต้องมาคำนึงเรื่องของปัจจัยเสี่ยงด้วยนะคะว่าสิ่งที่ตามมาถ้าเกิดว่าเราหลงลืมไปเนี่ยมันอาจจะทำให้เราลงทุนแล้วก็ได้รับผลตอบแทนไม่คุ้มค่านะคะมีห้าประการด้วยกันค่ะที่ต้องคำนึงอย่างแรกก็คือไม่มีผู้เช่าถ้าเกิดกรณีที่ไม่มีผู้เช่าขึ้นมาก็แปลว่าเราจะไม่มีค่าเช่าบางคนลงทุนไปเพราะหวังว่าจะเอาค่าเช่านั้นมาเป็นค่าผ่อนส่งต้องเผื่อใจในกรณีแบบนี้ด้วยนะคะข้อสองก็คือ over supply ค่ะหมายความว่าจำนวนห้องมีเยอะเกินไปถ้าเกิดว่าติดตามดูข่าวสารในช่วงนี้ก็จะเห็นได้ว่าแนวรถไฟฟ้าที่มีคอนโดผุดขึ้นมามากขนาดนี้เราก็ต้องมีการคาดการณ์ด้วยว่าเอ๊ะปริมาณห้องพักที่จะถูกปล่อยเช่ามีมากน้อยแค่ไหนนะคะประการที่สามก็คือสภาพคล่องค่ะสภาพคล่องนั้นหมายถึงสภาพคล่องของตัวเราเองด้วยนะคะว่าเราจะมีเงินในการบริหารอย่างไรกันบ้างอย่างที่สี่ก็คือผู้ดูแลโครงการหรือว่า developer ค่ะต้องเป็นผู้ดูแลโครงการที่มีพื้นฐานของบริษัทที่เข้มแข็งนะคะไม่ใช่ว่าผ่อนผ่อนคอนโดไปแล้วระยะหนึ่งคอนโดเจ๊งขึ้นมานะคะและก็ประการสุดท้ายค่ะก็คือค่าบำรุงรักษาที่เราจะต้องมีในกระเป๋าและเผื่อไว้สำหรับกรณีที่ผู้เช่าหมดสัญญาเช่าของเราไปแล้วเราเข้าไปดูห้องปรากฏว่าต้องมีการซ่อมแซมต่างๆด้วยเนี่ยนะคะอันนี้ก็จะเป็นเงินที่เพิ่มเติมเข้ามาค่ะนี่ก็เป็นสิ่งที่นำเอามาฝากกันในช่วงนี้นะคะว่ามีปัจจัยที่สนับสนุนการลงทุนก็มีปัจจัยเสี่ยงเช่นกันต้องพิจารณาให้ดีค่ะนี่ก็คือช่วงชี้ช่องลงทุนที่นำมาฝากในวันนี้นะคะ